ครับแม้อากาศจะร้อนระอุถึงขนาดนี้นะครับแต่ว่าหลายคนยังคงต้องทำงานกลางแจ้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนอกจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับจะทำให้มีผลกระทบต่อการทำงานแล้วมลพิษต่างๆครับก็ยังไปรบกวนการทำงานเรื่องของระบบสุขภาพต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่จะปะทะเข้าสู่ร่างกายเป็นเวลานานครับโดยอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับอยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับไปดูกันหน่อยว่าในพื้นที่ของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของการเดินทางโดยรถสาธารณะนะครับว่าแต่ละคนนั้นเขาจะต้องเผชิญกับอากาศร้อนและมีวิธีการรับมือกันยังไงบ้างครับ
แขน <laughs> หน้าดำหมด ก็ครีมกันแดดเอาไม่อยู่อ่ะมันก็ไม่ค่อยอยากออกอะตอนบ่ายแต่ว่าตอนตอนดึกมันก็ไม่ค่อยมีงานแล้ว
นี่ก็ตีห้าตีสี่บ้างแล้วแต่
จนถึงกี่โมง
สี่ห้าโมงก็กลับแล้ว
ยังไงอะลูกมันมันชินแล้วนะยายทำมานานแล้วร้อนก็ทนได้
เริ่มตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งค่ะจนถึงสี่โมงเย็น
ช่วงไหนที่แบบคิดว่าแบบร้อนที่สุด
ตั้งแต่เก้าโมงเลยค่ะถ้าถ้าวันนี้นะตั้งแต่เก้าโมงยันเนี่ยเนี่ยนะช่วงนี้เลยค่ะ บ่าย
ก็มีอยู่นะ มันก็มีไข้นิดๆหน่อยๆนะมีไอมีอะไรนี่แหละ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ก็บางทีก็หน้ามืดอะ <laughs> หน้ามืดแล้วก็เนี่ยแขนเนี่ยดำหมดมาแขนมันจะไหม้อะหน้าไหม้แขนไหม้
กินแล้วลูกบางทีปวดแล้วก็หาย หนูอ่ะ ยายก็ทนได้ <laughs>
ดีพกพัดลมข้างใน
อ๋อเก็บข้างในเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ใช่ข้างลมมันจะเป่าข้างในก็เลยก็ก็ช่วยได้นิดนึงค่ะแต่ก็กินน้ำเยอะๆค่ะวันหนึ่งก็สองสามขวดอะ
ก็กวาดไปก็เห็นตรงไหนที่ร่มๆเราก็หลบ ตามพวกร่มไม้อะไรพวกนี้ครับบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งเราก็พักประมาณสี่โมงเย็นถึงออกมาอีกรอบหนึ่งรอบสอง
จะมีบางครั้งก็จะมีแบบสเปรย์ที่แบบเพิ่มลดความร้อนนะคะสเปรย์เย็น แล้วก็ทิชชู่เย็นแล้วก็พัดลม
มีพัดลมช่วยค่ะ และแล้วเราก็อย่าไปเครียดถ้าเครียดยิ่งร้อนใหญ่เลยค่ะเราอย่าไปนึกถึงความร้อนค่ะ
คุณผู้ชมครับอากาศทั่วโลกเวลานี้ก็ต้องบอกว่าร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงในประเทศไทยด้วยแต่ละคนก็ต้องทำงานภายใต้สภาพอากาศแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วหลายคนที่เป็นคนทำงานกลางแจ้งแบบนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่ปล่อยมลพิษออกมาสร้างมลพิษออกมาน้อยที่สุดนะครับแต่ว่า พอถึงเวลาเกิดสถานการณ์แบบนี้ พวกเขากลับกลายเป็นกลุ่มเปราะบางที่จะต้องรับกับสภาพอากาศแบบนี้ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีใครบ้างที่จะต้องได้รับผลกระทบจากการทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานานแบบนี้นะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของกทมนะครับ วินมอเตอร์ไซค์ ชาวนานะครับ แล้วก็แรงงานที่ต้องออกไปก่อสร้างอยู่บริเวณกลางแจ้งด้วยนะครับ พวกเขาทำงานแบบนี้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีเวลาเข้าออกตามกะตามเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ จะต้องทำงานกลางแจ้งอยู่แบบนี้เป็นเวลานานก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ